สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดถึง ของสวมใส่นะครับผมสำหรับกิโยตินสายปั่นเอาไว้เก็บเลเวลนะฮะผมสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่รู้ว่าจะใส่อะไร อันนี้ผมก็จะมาทำเป็นแนวทางให้เล็กๆน้อยๆครับผม ของสวมใส่กิโยตินสายปั่นนะฮะ ก็ งบกลางๆก็ได้นะฮะเอาสักประมาณนี้ ก็ให้เพื่อนๆนะฮะนี่เลยฮะหมวกเทมครับผม <coughs> หมวกเทมครับผม ให้เพื่อนๆไปทำ ขั้นต่ำขอเป็นบวก10นะฮะบวก10แล้วก็ออฟเป็น คุณจะออฟเป็น Strength ก็ได้นะฮะหรือว่า AGI ก็ได้นะฮะแต่ถ้าเป็น AGI ก็แนะนำขอให้เป็นขั้นต่ำเลเวล2นะฮะ หรือคุณจะออฟเป็น Strength ก็ได้นะฮะ Strength ก็ดีฮะก็ ออฟเป็นอย่างต่ำก็เลเวล2เช่นกันฮะ การ์ดนี้ก็ เป็นการ์ด ไอแซควิกเนอร์ครับผมลด delay หลังใช้ skill 5% ถ้าใครตีบวก11ได้ก็ตีบวก11เลยนะครับผมก็จะได้ลด delay ตรงนี้อีก 5% ฮะ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วส่วนของสวมใส่อย่างอื่นก็คือ ส่วนเสื้อนะฮะถ้าเกิด ใครมี 17.2 ก็ออฟตามนี้เลยนะฮะ Attacker Force ฮะตอนนี้เม็ดราคาถูกแล้ว ก็ไปหาจับจ่ายใช้สอยกันได้นะฮะออฟเป็น ATK ATK แล้วการ์ด Helmut ครับผม นี่ก็จะเพิ่ม damage ได้ ค่อนข้างเยอะฮะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหน ทำเสื้อ BP มาแล้วก็จะใส่เป็นเสื้อ BP อย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็ออฟเหมือนกันครับผม Attacker Force กับ ATK ฮะ แต่ตรงนี้ผมใส่เป็นกูมนะ ผมเอาไว้ ใส่คอร์สอิม ใช้ได้ทั้งสองสายนะคอร์สอิมก็ได้ปั่นก็ได้นะฮะ หรือใครไม่มีก็จะเป็น 17.2 แบบนี้ก็ได้ เช่นกันครับผม ส่วนในเรื่องของกาต้าฮะกาต้าก็ อันนี้ผมเพิ่งขายกาต้าไปนะฮะผมเลยเอากาต้านี้มาใส่ให้ดูก่อนเพื่อนๆจะใส่กาต้านี้ก็ได้นะฮะก็ค่อนข้างดีและ แรงพอสมควร ถ้าจะให้แนะนำสำหรับสายกลางๆนะฮะผมก็จะเป็นกาต้าเหมืองโบลคัชเชอร์ นะฮะแล้วก็เป็นพวก พาเทนเบดกาต้า นะพาเทนเบดกาต้าหรือใครจะเอาไว้ปั่นฟาร์มก็เป็นกาต้าทานอสก็ได้นะฮะ กาต้าทานอสก็ดี กาตาแจกนี่ก็ดีครับผม ก็ จะเป็นเบสกาตาตอนนี้ก็ราคาไม่แพงครับผมโบคัชเชอร์ตอนนี้ผมเห็นบวก 11 2 คอร์เต็ดวันเดอร์เลอร์อยู่ที่ประมาณ 90M ครับผม 90M ก็แนะนำเป็น กาตาเหมือนก็ได้เป็นพาเทนเบสก็ดีนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกกันเอา ในส่วนของ ส่วนปากก็จะเป็นผมใส่เป็นอันนี้นะ ปากโดนกับมัฟไทซีนะฮะ ถ้าคุณใส่ สามส่วนเนี้ยมันจะ combo กันนะครับผมใส่กับเสื้อ 17.2 มัฟไทซีก็ค่อนข้างดีครับผม อันนี้มัฟไทซีผมใส่เป็นการ์ด แคทเธอรีนเกรบอกครับผม ก็จะได้ ทุกๆ2การอัปเกรดนะครับผมก็ได้ ATK 10 นะเมื่ออัปเกรดถึงขั้น 7 ASPD บวกอีก 10 ฮะ ได้ cri rate ด้วย ก็ใช้ได้ทั้งสายคอร์สอิมแล้วก็สายปั่นครับผม เพิ่ม damage ทางกายภาพระยะใกล้ 10% นะฮะบวก 11 เพิ่มระยะใกล้ขึ้นอีก 7% นะฮะ เมื่อสวมใส่กับAutomatic Armor Type A นะฮะก็ อัปเกรดลงกันไปก็ได้เจาะ Dragon เผ่าปลาแล้วก็ Demon 30% ครับผม ก็ค่อนข้างดีฮะ ส่วนรองเท้าครับผมก็แนะนำให้เป็นรองเท้า ถ้าใครไม่มีรองเท้าEXO นะฮะก็ แนะนำให้เป็นTemp Strength ครับผม Temp Strength Off เป็น Bear Power นะฮะ Off Bear Power กับ Fighting ส่วนการ์ดเราก็ ตามความเหมาะสมครับผม ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ Himome ครับผมก็จะได้ HP และ SP เพิ่มนะฮะ ก็ค่อนข้างดีครับผม แล้วคุณจะไปใส่การ์ดที่มัน combo กับ พวก อาวุธพวกประดับก็ได้นะฮะ ของการ์ด 17.2 นะฮะ อันนั้นก็ดี อันนั้นก็ได้เหมือนกันครับ แต่ผมแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่า ในส่วนของ King Smith นะครับผมก็ ถ้าคุณใส่กับOff Bear Power ใช่ไหมฮะ คุณก็ต้องใส่กับ King Smith Strong ครับผม มันจะได้ตีกายภาพทุกขนาด 25% นะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปหาดูเอาในตลาดนะครับผม ก็ ราคาไม่แพงนะฮะ อันนี้ผมก็ใส่เป็นการ์ด4ปีนะ เพื่อนๆก็ จะใส่เป็นการ์ด4ปีก็ได้นะ ก็จะได้ All Stack บวก4นะ แล้วก็ ตีกายภาพทุกประเภทอีก 5% นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มี Dark Ring ไม่มี Dark Ring นะครับผมก็ ไปใส่เป็น <coughs> ไอ มือที่ว่ากิจ4ปีฮะ อันนั้นก็ได้นะฮะผมหรือจะใส่ประดับ 17.2 ก็ได้ฮะ หรือจะเป็นไอ้ประดับ ตัวนี้ก็ได้ฮะผม สักครู่นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้ครับผม เป็น Tense Jewel นะครับผมก็ ใส่ประดับนี้ก็ได้นะฮะถ้าใครไม่มี Dark Ring อันนี้ก็ค่อนข้างดีครับผม ก็ออฟเป็น Strength ไปนะฮะ ถ้าใครมี Dark Ring ก็ใส่ Dark Ring เลยครับใส่ combo กับการ์ด1ปีครับผม มันจะ combo กับการ์ด4ปีนะการ์ด1ปีตัวนี้ ในส่วนของ ส่วนตา ถ้าใครไม่มีอีกานะฮะก็ไปใส่เป็นOrange Rabbit ก็ได้นะฮะ Orange Rabbit ผมลืมบอกไอ้ตัวนี้จะไปใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้นะไอ้ถ้าใครงบน้อยก็ใส่เป็นบาโกนาวาก็ได้นะฮะ บาโก ก็ดีเหมือนกันครับผม ในส่วนตาถ้าใครไม่มีอีกาก็เป็น Orange Rabbit ก็ดีครับผม หรือจะเป็นโดนเก่าก็ได้ฮะ โดนเก่า แล้วก็เป็นอะไรได้อีก ในส่วนของ Battle Process ใช่ไหมฮะไอ้ที่มันเป็น แว่น แมงสาบอะฮะที่มันมีรูอันนั้นก็ออฟได้ก็ใส่อันนั้นก็ได้ครับผม ประมาณนี้แล้วส่วนShadow ข้างหลังนะฮะ ผมแนะนำนะครับผมให้เป็น Set Rolling ฮะ Set Rolling บวก10 10นี่นะฮะ3ส่วน แนะนำให้เป็นบวก10นะครับผม ตอนนี้ก็ราคาไม่แพงครับ แต่ว่าถ้าเกิดใคร งบไม่พอก็บวก9ก็ได้ฮะมันก็จะได้เจาะ เบาลงมาหน่อยแต่ว่า ไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮะ ถ้าใครไม่มีงบก็บวก9ก็ได้ฮะ นี่ครับผม4ชิ้นนะฮะ1 2 3 4บวก10มันจะได้ปั่นแรงขึ้นครับผมในส่วนของ ประดับก็แนะนำให้เป็น Infinity ครับผม เพราะบางครั้งเราไปฟาร์มหรือไปเก็บเวลนะฮะ มันจะมีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ก็ ใส่อันนี้ก็ค่อนข้างดีครับหรือว่าถ้าใครงบไม่ถึง หรือว่าถ้าเกิดคุณไปเจอมอนขนาดกลางคุณจะใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เป็นกาต้าก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใคร ASPD ขาดหรือว่า งบไม่ถึงก็เป็นเซตบิตอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ก็ได้ ASPD ขึ้นมาอีก3หน่วยครับผม แบบนี้ตรงตัวเลยก็ได้นะ ในส่วนของ คอร์สอาชีพก็แนะนำครับผมก็ ไม่ต้องใส่ ไอกิโยติน ไอที่ว่าเป็นเซตปั่นอันแรกฮะเรามาใส่เป็น กิโยตินคอสโตน2เลยนะฮะอันนี้คุ้มกว่า มาใส่เป็น2เลยดีกว่าฮะเพราะมันจะได้ ลด delay นู่นนี่นั่นนะฮะได้ ตีทุกขนาดด้วยฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับเพื่อนๆก็ตอนนี้ใครจะเอาไปฟาร์มก็ไปฟาร์มหรือไปเก็บเวลก็ หาซื้อกันได้นะครับ ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วก็ M ตอนนี้ก็ประมาณ 9 บาท 8.5 บาท ไม่แพงครับผม ก็ของสวมใส่ก็ประมาณนี้ครับผมสายปั่นไม่มีอะไรซับซ้อนฮะง่ายๆครับผมที่สำคัญนะฮะอย่าลืมนะกดยาแอดด้วยนะฮะเพื่อความแรง ครับผมยังไงก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยว คราวหน้า มีทริคดีๆ ผมจะมานำเสนอให้ใหม่นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ